เจ้านกยางเปียมันกำลังใช้เท้าเขี่ยสอดเข้าไปในตอซังข้าวแล้วก็คุ้ยคุ้ยคุ้ยเขี่ยเขี่ยเขี่ยเพื่อให้ได้เหยื่อไม่ว่าจะเป็น กุ้งปูปลากบเขียดต่างๆโผล่หัวออกมาซะดีๆ ข้าจะได้จับเจ้ากินเป็นอาหารออกมาออกมาออกมา ให้ข้าจับกินซะดีๆเลยเจ้าเขียดน้อยทั้งหลาย ส่วนเจ้าตัวนี้มันคันหัวครับ ช่วงนี้ก็หน้าหนาว ไม่ได้อาบน้ำสระผมมาหลายวันแล้ว มันคันหัวก็เกาเกาเกาและก็เกาจนกว่ามันจะหายคันนั่นแหละครับ อาการคันแล้วต้องเกาจึงเป็นกิริยาอาการ ที่ใช้การแก้ปัญหาโดยการเกานั้นเป็นของสัตว์แทบทุกชนิด ไม่เว้นแม้แต่เจ้านกยางเปีย เมื่อมันจับเขียดได้แล้วมันก็จะรีบกลืนกินเข้าไปทั้งตัว หากช้าเพื่อนๆของมันจะเข้ามาไล่แย่งเอาไปได้ หรือไม่ก็เป็นเหยี่ยวแดงมันจะโฉบเข้ามาไล่แย่งเอาเหยื่อจากเจ้านกยางเปีย เมื่อเหยี่ยวแดง แย่งเหยื่อได้มันก็จะใช้อุ้งตีนคีบไว้ แล้วก็ค่อยๆฉีกเหยื่อ กินเป็นอาหารอย่างสบายอารมณ์ นกยางต่างๆที่พบในภูสิงห์นั้น มียางโทนน้อยยางโทนใหญ่ยางควาย ยางกรอกพันธุ์จีนและยางเปียนะครับซึ่งเป็นนกที่ผมพบแล้วก็สามารถถ่ายภาพ แยกชนิดมันออกมา นอกจากยางกรอกแล้วพวกมันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากต้องใช้เวลา สังเกตนะครับแล้วก็ค้นหาข้อมูลพอสมควรนะครับถึงจะสามารถแยกชนิดของพวกมันออกมาได้ นกยางเปียเป็นนกขนาดกลางครับ มีขนาด 50-60 เซนติเมตรสีขาวล้วนทั้งตัวมีปากที่ยาว ตรงสีดำ คอยาวขายาวมีสีดำ แล้วก็สังเกตที่ตรงนิ้วนะครับเป็นสีเหลือง ทั้งเพศผู้และเพศเมียมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เมื่อเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์จะมีขนสีขาว2เส้นคล้ายเป็นผมเปียออกมานะครับบนบริเวณท้ายทอย ส่วนบริเวณอกและตะโพกมีขนที่แตกย่อย เป็นฝอยละเอียดนะครับ ซึ่งจะหลุดร่วงไปเมื่อพ้นฤดูผสมพันธุ์ เราจะเห็นได้ว่านกยางเปียเดินท่องน้ำหาอาหารในเวลากลางวัน บางครั้งก็พบว่าเดินหาอาหารตามฝูงสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งที่เราเห็นเป็นประจำก็จะเป็นหาอาหารร่วมกับยางกรอก หรือไม่ก็นกปากห่างก็เห็นเข้าไปร่วมหาอาหารเช่นกันครับ ส่วนใหญ่จะพบว่าพวกมันรวมฝูงกันออกหาอาหารกิน ซึ่งการหาอาหารของมันแล้วมันก็จะยืนนิ่งๆนะครับ ตามแหล่งน้ำ เพื่อใช้สายตามองหาเหยื่อ หรือบางทีมันก็เดิน เมื่อมันพบเหยื่อมันก็จะรีบจิกเหยื่ออย่างรวดเร็วนะครับ หรือบางครั้งมันก็จะใช้ขาพุ้ยน้ำนะครับ เขี่ยเขี่ย เพื่อให้เหยื่อตกใจโผล่ออกมา แล้วพวกมันก็จะจิกพวกปลาต่างๆ กินเป็นอาหาร บางครั้งมันก็กินแมลงบ้างนะครับ หากมันหาปลาไม่ได้เลย มันก็ต้องกินแมลง ฤดูฝนนะครับเป็นฤดูที่นกยางเปีย เริ่มจับคู่เพื่อสร้างรังวางไข่ รังของพวกมันจะเป็นใช้รังโดยทำง่ายๆ โดยใช้กิ่งไม้วางซ้อนกัน สร้างแอ่งตรงกลางเพื่อรองรับไข่ ก่อนที่จะสร้างรัง ตัวผู้ต้องเริ่มเกี้ยวตัวเมียโดยการบินเข้าไปอยู่ใกล้ๆ จากนั้นใช้ปากยื่นไปข้างหน้า แล้วโบกไปมาสะบัดขนที่ท้ายทอย อกและสะโพกให้ไหวพลิ้วนะครับ ตัวเมียจะตอบรับโดยการเกาะนิ่งๆ หลังจากนั้นตัวผู้จะคาบกิ่งไม้ ยื่นให้ตัวเมียเพื่อสร้างรัง และจะทำเช่นนี้จนกว่ารังจะเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่จึงจะผสมพันธุ์กันนะครับ ข้อสังเกตก็คือต้องสร้างรังก่อน ถึงจะผสมพันธุ์กันนะครับ ถ้าเป็นผู้คนก็คือจะต้องสร้างบ้านก่อน ถึงจะแต่งงานกันนะครับ ปกติในหนึ่งรังจะมีไข่ประมาณ 2-5 ฟอง ทั้งคู่จะช่วยกันฟักไข่ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 25-27 วันนะครับ ลูกนกจึงจะฟักเป็นตัว แล้วก็พ่อแม่ก็จะช่วยกันเลี้ยงดูลูก ต่อไปประมาณ 5 สัปดาห์ ลูกนกจึงจะมีขนที่แข็งแรงและก็เริ่มหัดบินได้ ในประเทศไทยของเรานั้น นกยางเปียมีสถานภาพเป็นนกประจำถิ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข สวัสดีครับ